ใส่ Widebody ยกหน้า สอง หลัง หนึ่ง เป็นยังไงไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดิวนะคะ วันนี้ค่ะดิวจะมารีวิวเจ้าตัว XL Plus ของเรากันบ้างเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้เป็น สี่ ประตูนะคะ สีขาว เจ้าเก่าเจ้าเดิมลูกค้าแนะนำจากทางภาคใต้นั่นเองนะคะ เป็นลูกค้าจากนราธิวาสที่แนะนำเพื่อนเนี่ยมาซื้อกันนะคะ เป็นเพื่อนฝูงกัน เราเคยไปกันมาแล้ว สอง ครั้งนะคะ เรียกว่าปีละครั้งเลยนะคะ เดี๋ยวคันนี้ใส่ Widebody ยกหน้า สอง หลัง หนึ่ง เป็นยังไงไปดูกันเลย เริ่มจากด้านหน้านะคะ ชุดกันชนหน้าตัวนี้เปลี่ยนชุดไปเลยนะคะ เป็นชุด เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองนะคะ กระจังด้านหน้าเป็น Raptor Style แบบนี้เลย ตัวอักษรนะคะ สีดำตัดสีขาวค่ะ ตรงนี้เลือกสีได้ แต่ลูกค้าคุมโทนให้เป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองเนาะ ไฟตัดหมอกค่ะตัว XL Plus เดิมเนี่ยของเขาจะไม่มีมานะคะ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มให้ด้วยนะคะ Widebody ด้านข้างตัวนี้นะคะ เข้ากับตัวรถมากเลยเพราะเป็นสีขาวแล้วคือสวยงามมากนะคะ รับกับซุ้มล้อตัวนี้ได้เป็นอย่างดีเลย ถัดมาด้านหน้าค่ะ ไฟมัสแตงตัวนี้ใส่เป็นเต็มระบบให้เลยนะคะ ไฟสเต็ปสามขีดที่เป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ daytime ตัวนี้เนาะ เวลาเปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็นเส้นวิ่งวิ่งแบบนี้เลย และยังมีไฟวงแหวนตรงกลางอีกด้วยนะคะ ถัดมาด้านบนค่ะสกู๊ปฟิตตัวนี้นะคะ two-tone ขาวดำนั่นเองนะคะ มีรูปตัวม้าอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะ มีทั้งตัวแรดเนาะที่เราเห็นกันบ่อยๆ และตัวม้ามัสแตงตัวนี้แล้วก็ยังมีกระทิงอีกด้วยนั่นเองค่ะ พื้นที่ตรงกลางตรงนี้เหลือไว้ใส่คำว่า Ranger เก๋ๆแบบนี้ได้เลยนะคะซุ้มล้อเข้ากับชุด Widebody เขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ รับกับแม็กยางตัวนี้เลยนะคะ เป็นแม็ก Oasis นะคะ ขนาด สิบแปด นิ้ว สีดำแดงแบบนี้เลย two-tone นะคะ มาพร้อมกับยาง Monster เอ ที สาม นะคะ ขนาด สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นั่นเองค่ะ ด้านข้างนะคะ สติกเกอร์ตัวนี้ลูกค้าเลือกออกแบบกันเองเลยนะคะ Powered by EcoBoost นะคะ ประตูด้านหลังก็จะเป็นคำว่า Ford Performance นั่นเอง ถัดลงมาด้านล่างนะคะ สังเกตไหมคะ อะไรเอ่ย สีเข้ากับล้อแม็กมากเลยนะคะ ดำตัดแดง two-tone แบบนี้ ชายบันไดข้างตัวนี้นั่นเองค่ะ เป็นของ ที ดับเบิลยู ไอ นะคะ บันไดข้างเหล็กสีดำตัดแดงสวยงามมากๆนะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างตัวนี้เป็นชุดครอบกระจกนั่นเองนะคะ เวลาเปิดไฟเลี้ยวจะมีเส้นวิ่งวิ่งแบบนี้เข้ากับไฟหน้าสวยงามมากเลยนะคะ ราวหลังคาตัวนี้ด้านบนติดเพิ่มเติมไปให้ด้วยนั่นเองค่ะ roll bar เหล็กตัวนี้นะคะ ปกติเราก็จะเห็น roll bar เหล็กเป็นของ Outlander นะคะ Hammer ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น roll bar เหล็กลายสวยงามไม่เหมือนใครเป็นของ Hagen นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะแข็งแรงทนทานมากนะคะ แหมได้ยินเสียงไหมเอ่ย ก็ค่อนข้างแข็งแรงเนาะด้านบนมีช่องใส่สัมภาระให้ด้วยนะคะ ตะแกรงเหล็กตัวนี้ และยังไม่พอเท่านั้นนะคะ ยังมีตัวสปอตไลท์ให้อีกด้วยนั่นเองค่ะ นอกจากสวยงามและยังใช้งานได้จริงด้วยนะคะ Widebody ด้านท้ายจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เข้ากับไฟท้ายตัวนี้เลยโคม smoke รมดำ แอล อี ดี เส้นเห็นเด่นชัดเวลากลางคืนเลยนะคะ ฝาครอบกระบะท้ายตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกสีเองเลยนะคะ พื้นขาวตัดตัวหนังสือสีดำสวยงามมากนะคะ เพิ่มเส้นสายความสปอร์ตทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และด้านบนค่ะยังมีสปอยเลอร์แบบ built-in มาให้เลยนั่นเองค่ะ ความพิเศษนี้นะคะ ดิวยังใส่ในส่วนของโช้คฝากระโปรงท้ายเข้าไปด้วยนั่นเองค่ะ เวลาเปิดแล้วบางทีคุณผู้หญิงเนาะเปิดแล้วคือปล่อยมือเลยอย่างเงี้ยเขาก็จะ slow ให้แบบนี้เลยนะคะ เรียกว่าพิเศษไฮโซหรูหรามากเลยนะคะ และแน่นอนค่ะ ด้านล่างนะคะ เป็นกันชนท้ายเหล็กทรงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ที่คุณลูกค้าเลือกมาเองนะคะ มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงเหมือนเดิมค่ะ พิเศษยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ใส่ในส่วนของเซ็นเซอร์ท้ายให้ด้วยทั้งหมด สี่ จุดเลยนะคะ และอะไรเอ่ยอยู่ด้านล่างตรงนั้นนะคะ กล้องมองหลังนั่นเองนะคะ เวลาถอยหลังเนี่ยก็จะไปขึ้นที่หน้าจอให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ดิวเปลี่ยนหน้าจอมาให้แล้วด้วย เดี๋ยวพาชมภายในกันค่ะนะคะ ตัวนี้ดิวเปลี่ยนทั้งเบาะหนังและแผงข้างประตูให้เป็นหนังเลยนะคะ เดินด้ายสีแดงเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นค่ะ ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ สวยมาก นอกจากเบาะหนังแล้วนะคะ หน้าจอดิวก็เปลี่ยนให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จอเป็นจอ Android เลยนะ เล่นได้เหมือนมือถือเครื่องนึงเลยนะคะ เมนูภาษาไทยทั้งหมดเนาะก็เล่นลื่นค่ะ ทัชสกรีนได้เลยแบบนี้เลย เพียงเชื่อมต่อ hotspot จากมือถือนะคะ ก็สามารถเล่นได้เลยนั่นเองค่ะ เมนูครบครันเหมือนมือถือเครื่องนึงเลยเนาะ เดี๋ยวพาชมความหล่อรอบคันกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้เดี๋ยวเตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าแล้วเนาะ เดี๋ยวไปหาดใหญ่กันค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ชอบแต่งสไตล์แบบนี้หรือแบบอื่นๆ มีให้เลือกอีกมากมายนะคะ สนใจ Ranger ของเราทุกรุ่นเลย ก็สามารถทักมาคุยกันได้ทาง Facebook หรือว่า คิว อาร์ Code ไลน์ที่ดิวจะทิ้งไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้ว ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe กันด้วยนะคะ คลิปหน้ามีอะไรดีๆ เด็ดๆมาฝาก รอชมกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.